ครับสวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับ ก็ออกมาทำกุญแจ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ลูกค้าทำกุญแจ ตกเครื่องซักผ้านะครับ ตัวสีดำไม่สามารถกดรีโมทได้ แล้วก็ไขสตาร์ทไม่ได้นะครับ เราก็ทำรีโมทขึ้นมาให้ใหม่สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันนะครับ ตอนนี้ระบบใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามากดกัน ตัวที่หนึ่งนะครับ กดล็อก เดี๋ยวมาดูตรงประตูนะครับ สังเกตปุ่มล็อกนะครับ กดเปิดนะครับ กดล็อก กดเปิด อ่า เปิดได้นะครับ กดล็อกได้ เดี๋ยวมาดูเปิดฝาท้ายนะครับ กดค้างไว้นะครับ ฝาท้าย เปิดได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบสตาร์ทนะครับ กดเปิดหนึ่งทีนะครับ มาลองดูระบบสตาร์ทนะครับ การใส่กุญแจเข้าไปจะมีเสียงดังนะครับ ของ ปลดล็อกคอนะครับ อ่า ปลดล็อกแล้วนะครับ บิดได้ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอีกดอกนะครับ เพราะว่าลูกค้าทำสองดอกเลยนะครับ เคสนี้ off นะครับ ดึงออก วางไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นอีกดอกหนึ่งที่เราทำ บิด on ได้นะครับ สตาร์ทได้เรียบร้อยนะครับ ก็การโปรแกรมเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ test รีโมท ให้ดูจากด้านในอีกทีนะครับ ว่า ใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของลูกค้านะครับ ว่า มันใช้ไม่ได้จริงๆนะครับ กดรีโมทก็ไม่ได้นะครับ นี่เป็นตัวของลูกค้านะครับ กดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า กรอบแตกด้วยนะครับ แล้วก็ เอาไปลงเครื่องซักผ้ามาด้วยนะครับ มันก็เลยเสียเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าไปหาช่าง กุญแจแถวแถวบ้านนะครับ ลองซ่อมดูแล้วก็ ซ่อมไม่จบนะครับ ก็คือทำไม่ได้ ก็เลยต้องทำใหม่ทั้งตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทด้วยดอกเก่าดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเวลามันเสียนะครับ นะครับ เวลาเสียเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ปลดล็อกคอมจะไม่ดังนะครับ บิดไม่ไปนะครับ เงียบกริบเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวดีนะครับ ถ้าเกิดเวลาตัวดีใส่เข้าไปนะครับ ปลดล็อกคอมจะดัง ได้ยินไหมครับ อ่า แล้วมันจะบิดได้นะครับ ถ้าตัวเสียใส่เข้าไปก็เงียบเลยนะครับ ไม่ดัง เงียบ อันนี้คือเสียร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตกเครื่องซักผ้านะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้เบนซ์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ก็อยากทำกุญแจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจเสียหรือว่ากุญแจหายนะครับ ช่างยศสามารถทำให้หน้างานได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกไม่ต้องลากนะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ กุญแจ ดับเบิลยู หนึ่ง เอ่อ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ กุญแจเสียหมดก็เท่ากับไม่มีต้นแบบให้เรานะครับ เราก็ต้อง ทำการโปรแกรมใหม่ทั้งสองดอกนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ สี่ เก้า สอง สอง ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ยังไงฝากติดตามช่องช่างกุญแจนนทบุรีด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เวลาเรามีคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าข่าวสารดีๆ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ